สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปนะครับที่เกี่ยวกับ เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการสร้าง พื้นหลังนะครับตัวอักษรนะครับจากรูปภาพโดยใช้โปรแกรม Power Point ทำยังไงนะครับ ตัวอย่างเนี่ยนะครับผมเอา ทำเอาภาพ พื้นหลังนะครับนะมาทำเป็น พื้นหลังของตัวอักษรนะครับ วิธีทำจะทำยังไงนะครับ ก็มาลองดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ท่านนะครับนะแทรก สไลด์เข้ามาก่อน 1 สไลด์นะครับ ตอนนี้ผมแทรกมา 1 สไลด์แล้วนะครับ แทรกเข้ามานะครับ ท่านก็ไปที่เมนูนะครับ แทรกนะครับตรงนี้นะครับนะแทรกนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น insert นะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปร่างนะครับ เราจะแทรกตัวอักษรเข้าไปก่อนนะครับ รูปร่างแล้วก็ไปเลือกเป็น กล่องข้อความนะครับ เพื่อ พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ อพอ คลิกเสร็จปุ๊บนะครับ เคอร์เซอร์เราก็จะเปลี่ยนเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คลิกลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า farmer กันแล้วกันนะครับ F A R M E R ถ้าข้อความเป็นลักษณะนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ขยายได้นะครับ โดยเอาเมาส์ไปชี้นะครับ ถ้าเป็นลูกศรสองหัวอย่างเงี้ยนะครับ ก็คลิกเมาส์ค้างนะครับ ลากออกมานะครับ แล้วก็ทำการ ปรับแต่งนะครับ ตรงฟอนต์ตรงนี้นะครับ ผมจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำเป็นตัวหนานะครับ เวลาทำรูปภาพก็จะได้เด่นๆขึ้นนะครับ ท่านก็คลิกนะครับนะตอนนี้ก็สามารถที่จะเลื่อนได้นะครับ เป็นลูกศรสี่หัวนะครับ กดลักษณะนี้นะครับ พอเสร็จนะครับก็เอาเมาส์ไปคลิกนะครับนะคลิกตรงตัวหนังสือนะครับ มันก็จะเกิดกรอบข้อความขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่เมนูรูปแบบนะครับนะรูปแบบ ไปที่สีเติมข้อความนะครับ ไปตรงสไตล์อักษรศิลป์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปตรงสีเติมข้อความนะครับ คลิกลงไปนะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะมีแหล่งให้เราเลือกนะครับจากไฟล์จากการออนไลน์นะครับ จากไอคอนนะครับ ผมจะใช้ไฟล์ที่อยู่ในเครื่องนะครับ ก็ คลิกตรงจากไฟล์นะครับ ไฟล์นะครับ แล้วก็ทำการค้นหานะครับตำแหน่งรูปภาพที่เราต้องการนะครับ ผมจะเอารูปภาพนี้นะครับมาสร้างเป็นพื้นหลังนะครับ ตัวอักษรนะครับ ก็ คลิกนะครับ แล้วก็เลือกแทรกนะครับ ผมก็จะได้รูปภาพนะครับ ตัวอักษรนะครับที่เป็นรูปภาพอยู่พื้นหลังนะครับ ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับเผื่อท่านที่ใช้ PowerPoint นะครับต้องการที่จะ ทำภาพสวยๆออกมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ